สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาตอบข้อสงสัยนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ติดตามคลิปจากกีมานะครับแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับว่ากรณีเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับจะสามารถผ่อนกับทางร้านได้ไหมนะครับแล้วก็ ผ่อนผ่านอะไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับผมก็ วันนี้นะครับคลิปนี้จักรีก็จะทำออกมานะครับเพื่อให้คำตอบกับใครหลายๆคนนะครับที่สอบถามเข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับเรื่องกรณีถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราจะสามารถผ่อนได้หรือไม่นะครับผม สำหรับรถตัวอย่างในวันนี้นะครับจักรีก็ได้หยิบยกเอาตัวรถ ATV นะครับ Thunder 150cc ของแบรนด์ LNP มานะครับ เป็นรุ่น4ขับ2ขออภัยนะครับเป็นรุ่น4x2นะครับก็คือขับ2นะครับ ขับ2ล้อด้านหลังนะครับผม รุ่นนี้ก็พิกัดเครื่องยนต์ 150 cc นะครับ เสื้อสูบของเขาจะเป็นสูบนอนนะครับ 150 cc ระบบจะเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับผม ในเรื่องของไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะมีวิงใต้ไฟเป็น LED นะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟหลอดธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างนะครับ ยางหน้านะครับจะเป็นของ ลี่วังนะครับผม AT 19x7 นะครับขอบ8นิ้วนะครับผม โช้คอัพด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถปรับระดับได้ถึง5ระดับเลยนะครับ นะ ตัวนี้สามารถบิดปรับได้เลยนะครับผม ขนาดถังน้ำมันนะครับจะอยู่ที่8ลิตรนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์95 91หรือว่าเบนซินล้วนได้หมดเลยนะครับ เรือนไมล์นะครับจะเป็น LCD มิเตอร์นะครับ บอกวัดรอบนะครับความเร็วแล้วก็ตำแหน่งของเกียร์นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดินหน้า3เกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะครับ เห็นหรือไม่นะครับ ดันไปข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็ผลักกลับมาที่เป็นเกียร์ว่างแล้วก็เดินหน้าได้3เกียร์นะครับก็ผลักถอยหลังนะครับ3ครั้งนะครับ ส่วนถ้าเราจะ turn เกียร์ก็คือผลักกลับนะครับตัวนี้จะไม่ใช่เกียร์วนนะทุกคน ในรูปของสัญลักษณ์เกียร์เขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของขนาดยางด้านหลังนะครับ จะอยู่ที่ AT 18 คูณ 9นะครับ18 คูณ 9.5 นะครับ ขอบ 8 นิ้วนะครับ ความกว้างของเขาก็จะกว้างขึ้นนะครับ 9.5 นะครับ ไฟท้ายด้านหลังเป็น LED นะครับ ท่อไอเสีย ท่อเดิมเงียบๆนะครับ ไม่เสียงดังมากนะครับ ระบบขับเคลื่อนจะเป็นโซ่นะครับ ขนาดเบอร์ 428 นะครับ ตัวโซ่ตัวนี้จะเป็นแบบ กิ๊บล็อกนะครับ สามารถถอดล้างได้นะทุกคน ตัวนี้นะครับ นะฮะ เป็นกิ๊บล็อกนะครับ สามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ จะไม่ใช่ตัวของหมุดย้ำนะครับ ถ้าหมุดย้ำก็คือออกยากนะครับ ต้องเคลียร์ออกอย่างเดียวนะครับ ตัดออกนะ ระบบเบรกด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นของ single disc นะครับ single disc 1 pot นะทุกคน เนี่ยฮะ ความเร็วตัวนี้จะเป็นของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์จับความเร็วอยู่ที่สเตอร์หลังนะทุกคน นะเห็นไฟแดงๆไหมครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์จับความเร็วนะทุกคน มาจากล้อหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของคันบังคับกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของคันเร่งนะครับ คันเร่งเบรกหน้า แล้วก็ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของไฟต่ำไฟสูง แล้วก็สามารถปิดไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ off run นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปิดเปิดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ สามารถพกติดตัวไว้ได้นะครับ เป็นตัวปิดเปิดสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็รถก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ตัวข้างในก็จะมีข้างในตัวนี้นะครับ ก็จะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ สำหรับดึงสลักนะครับ ให้สายไฟจี้กันนะครับ มันถึงจะเกิดการทำงานนะครับ แล้วก็กุญแจนะครับ ก็จะเป็นกุญแจธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะ รีโมทก็จะเป็นในเรื่องของ ปุ่มล็อกนะครับ ปลดล็อก ทีนี้ก็กดสตาร์ท3กดตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ3ทีถึงจะติดนะครับ ไม่ติดก็คือตัวนี้น้ำมันหมดนะครับ กรณีเราไม่ได้เสียบกุญแจใช่ไหมครับ รถติดแล้วนะครับ หน้าจอติด พอเราจะมาปิดที่เบ้ากุญแจ ไม่ดับนะทุกคน นะฮะ ปิดแล้วนะครับ หน้าจอไม่ดับนะครับ ถ้าตัวนี้มันทำการสตาร์ทผ่านรีโมทแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถปิดที่ในส่วนของตัวเบ้ากุญแจได้นะครับ วิธีปิดก็คือ ให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ ดับแล้วนะครับ เราก็ลองมาเสียบกุญแจปกติดูนะครับ เปิดใช้งานปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา เข้าถึงหัวข้อสำคัญกันเลยนะครับในเรื่องของ เดี๋ยวเราจะกี้ขอบอกราคาของตัวนี้ก่อนนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 55,000 บาทนะครับผม สำหรับกรณีเงินสดนะครับ คนในพื้นที่ก็สามารถซื้อได้นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับหรือกรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด อยู่ไกลเกินนะครับทางร้านก็จะทำการจัดส่งโดยบริษัทขนส่งของเอกชนนะครับอันนี้จากกีก็ได้ทำการจัดส่งไปแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่นครสวรรค์นะครับลูกค้า จากกีก็ทำการจัดส่งไปให้แล้วนะครับ จากเชียงรายไปนครสวรรค์นะครับค่าบริการที่ผ่านมาก็เขาจะคิดอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ และในส่วนของเรื่องของเงินผ่อนนะครับกรณีผ่อนแล้วนะครับจากกีต้องขอแจ้งในคลิปนี้เลยนะครับกรณีเงินผ่อนนะครับทางร้านต้องขอจำกัดเฉพาะบุคคลในพื้นที่ก่อนนะครับผม กรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดตรงนี้จะไม่สามารถซื้อเป็นเงินผ่อนได้นะครับเพราะว่า ทางร้านเรานะครับจะดูแลในเขตของจังหวัดเชียงรายพะเยาเท่านั้นนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราไม่มีเช็คเกอร์หรือเจ้าหน้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราไม่มีสาขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่สามารถผ่อนได้นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาทำงานในพื้นที่ก็คือเชียงรายหรือพะเยานะครับอายุงานเกิน4 เดือนขึ้นไปแล้วก็อยู่ในเชียงรายมากกว่า5 เดือนขึ้นไปนะครับก็สามารถซื้อผ่อนกับทางร้านได้นะครับ แต่จำเป็นต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับเอกสารที่ใช้ก็มีเพียงสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ กรณีถ้าสมมุติเราไม่สะดวกในเรื่องของคนค้ำนะครับก็จะมีหนทางเลือกให้นะครับลูกค้าสามารถใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันแทนได้นะครับหลักทรัพย์ที่ว่าก็คือเป็นในส่วนของเล่มทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือเล่มเขียวนะครับ สามารถนำมาวางค้ำประกันแทนคนค้ำได้นะทุกคน โอเคนะครับใครที่สนใจ รถ ATV ของทางร้านไม่ว่าจะเป็นรุ่น Thunder 150 หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับจักรียินดีรับสายตลอดนะครับผม หรือว่าสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับสามารถ โทรเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรถของรถ ATV รถไฟฟ้ารถสามล้อบรรทุกหรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ GPX มือ1มือ2นะครับทางร้าน มีจำหน่ายหมดเลยนะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปอะไรได้นะครับโอเคนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องจักรีด้วยนะครับขอบคุณครับ